ในวารสารวิชาการ Communication Earth and Environment มีเผยแพร่ในเดือนพฤศจิกายน ปี 2021 มีทีมนักวิจัยจากมหาวิทยาลัย Trinity College Dublin ประเทศไอซ์แลนด์ ร่วมกับทีมนักวิจัยมหาวิทยาลัยเจ้อเจียงประเทศจีน ได้เผยแพร่ผลงานวิชาการเรื่องหนึ่ง โดยทีมนักวิจัยได้เปิดเผยว่าในช่วงระยะเวลา 2,000 ปีในประวัติศาสตร์จีน การล่มสลายของราชวงศ์ ทั้งราชวงศ์หลัก ราชวงศ์ย่อยตามอาณาจักรและรัฐต่างๆ มีจำนวนถึง 62 ครั้ง จาก 68 ครั้ง การล่มสลายของราชวงศ์และผู้ปกครองจีนเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว แม้คนส่วนใหญ่จะโทษว่าเป็นเพราะผู้นำไร้ศีลธรรมและด้อยความสามารถ แต่อันที่จริงความขัดแย้งที่รุนแรงนั้นเป็นผลจากความเสียหายขนาดใหญ่ของทั้งระบบนิเวศ ระบบเกษตรกรรม และระบบเศรษฐกิจและสังคม ดร.เกาเฉาเฉา หัวหน้าทีมวิจัยของมหาวิทยาลัยเจ้อเจียง อธิบายว่า เราพบว่าความเสียหายเหล่านี้ส่วนมากมาจากความเปลี่ยนแปลงทางสภาพภูมิอากาศ หลังจากที่โลกเผชิญกับภูเขาไฟระเบิดขนาดใหญ่ ทำให้อากาศหนาวเหน็บลงอย่างฉับพลัน และเกิดภาวะแห้งแล้งอย่างรุนแรง อาณาจักรต่างๆ สูญเสียประชากรจำนวนมาก และเกิดการอพยพขนาดใหญ่ โดยตัวอย่างเหตุการณ์ในประวัติศาสตร์จีนที่เข้าข่ายในเรื่องนี้เช่น การล่มสลายของราชวงศ์ถังในปี 907 ราชวงศ์หยวนในปี 1368 และราชวงศ์หมิงในปี 1644 นอกจากนี้ทีมนักวิจัยพบว่าในระหว่างปี 850 จนถึง 1911 สงครามที่เกิดขึ้นในจีนยังเกิดขึ้นในช่วงที่ใกล้เคียงกับเหตุการณ์ภูเขาไฟระเบิดอีกด้วย ดังนั้นไม่เพียงแต่การล้มเหลวของชนชั้นปกครอง การถูกศัตรูรุกรานจากภายนอก ปรากฏการณ์ทางธรรมชาติยังถือเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ประชาชนหิวโหย ต้องลุกขึ้นมาโค่นล้มชนชั้นปกครอง มันไม่ใช่แค่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นเรื่องที่มีแบบแผนและมีนัยสำคัญ